สวัสดีครับ ผมหมอม้าพนาวันฟาร์มนะครับ ก็มาอัปเดต ลูกไก่ให้ชมนะครับ ชุดนี้เป็นเพชรพนมรุ้งนะครับ กับแม่ ลูกสาวแดงจเด็ด สาเบญจลักษณ์ก็เกิดเก้าแสนเล็กนะครับ ชุดนี้ได้ไม่เยอะนะครับสามตัวนะครับ เพิ่งฟักไม่นานนะครับ น่าจะอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งได้นะครับ นี่นะครับ ก็ แม่นี้ ผมมีคู่เกิดอีกแม่หนึ่งนะครับ ชุดนั้นได้สี่ตัวนะครับ แต่ว่าอนุบาลอยู่อีกที่นะครับ เป็น สายเลือด ที่น่าจะลงตัวนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นถ้าเทียบแม่แม่ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบชั้นเลือดเนี่ยเป็นชั้นลูกสาเบญจลักษณ์เลยนะครับ เลือดมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเกิดจากลูกสาเบนบวกกับลูกสาเบนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามชุดนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ